สวัสดีครับ มากับผมช่อง SC ตะวันศรีจันทร์นะครับ นี่ก็อย่าลืมฝากติดตามนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เอาศิลปินลงใน YouTube นานแล้วเนาะ มาใครที่ใช้ Samsung Galaxy J7 2016 นะครับ ทำไมมันเชื่อมต่อ Wi-Fi ไม่ได้เนาะเนี่ยไอ ตัวนี้ เดี๋ยวนะ Wi-Fi หาย เดี๋ยวนะ นอนก่อน เป็นไข้ นี่ครับตัวนี้มันเชื่อมต่อไม่ได้ ดู เชื่อมต่อไม่ได้นะครับ ใครที่รู้ก็บอกผมด้วยนะครับ ต้องทำอย่างไร ผมก็อยากทราบแค่นี้นะครับทำไมมันเชื่อมต่อไม่ได้ เดี๋ยว ผมจะมาลองใส่รหัสให้ดูใหม่นะครับ นะครับ ผมก็ใส่รหัสถูกนะครับ แต่เชื่อมต่อปุ๊บ เชื่อมต่อไม่ได้ มันเป็นไรครับนี่ มันเป็นไรครับ ช่วยบอกผมด้วยนะครับ ที่ มันเป็นไรครับ ทำไมมันเชื่อมต่อไม่ได้นะครับ ช่วยบอกผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย